กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้ได้ยินนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะเมื่อวานเราก็แอบไป มอเตอร์โชว์กันนะครับ แต่วันนี้เรากลับมาที่เดิมแล้วนะครับสำหรับงาน วันนี้นะครับจะมีงานอะไรเข้ามาเดี๋ยวติดตามตอนต่อไป แต่ว่าตอนนี้ผมขอส่งงานหนึ่งคันนะสำหรับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วคันนี้ เสร็จตามเวลาที่กำหนดเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าให้เวลากันอย่างเต็มที่ลูกค้าอาจจะมารับพรุ่งนี้ แต่ว่าถ้าท่านลูกค้าได้ดูอยู่หรือว่าได้ชมอยู่นะตอนนี้สามารถรับรถได้แล้วนะ วันนี้อากาศดีมากด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอส่งงานนะครับ รถนะครับที่ทำเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องต่างล้อแม็กอันนี้คือแบบปกติ แต่คันนี้นะครับเน้นล้างช่วงล่างด้วยเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มการล้างช่วงล่างเข้ามาอีกหนึ่งอันนะฮะก็คือในส่วนของตัวรถนะครับ เราทำแบบปกติ แต่ว่าช่วงล่างไม่ปกติ ถ้าลูกค้าสั่ง นะครับหรือเพิ่ม item การล้างช่วงล่างในขณะที่เคลือบแก้วนะครับ เราแถมเคลือบช่วงล่างให้ด้วยเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโช้คก็ตามนะครับ ปีกนกอะไรเนี่ยเราเคลือบให้ใหม่หมดเลยนะ จากที่ได้เห็นกันวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีความสวยงามของช่วงล่างนะครับสะอาดสะอ้านอย่างเห็นได้ชัดและเห็นได้ดีเลยทีเดียวแล้วตอนนี้นะครับล้อแม็กนะครับนอกจากปกติอะและถ้าเป็นซี่อย่างเงี้ยเราก็จะไม่สามารถล้วงมือเข้าไปได้ เราก็จะทำแต่เฉพาะ surface แล้วก็บริเวณที่นิ้วล้วงไว้ได้เท่านั้น แต่ว่าคันนี้นะครับถอดล้อล้างช่วงล่างเราเคลือบล้อแม็กให้ทั้งวงเลย รวมไปถึงด้านในเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ โปรแกรมการเคลือบแก้วแล้วก็ถอดล้างช่วงล่างเนี่ย มันก็จะ สะอาดสะอ้านถึงใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะฮะต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ท่านลูกค้านะครับ ให้ความไว้วางใจแล้วก็ เห็น ในงานของเรานะครับผมอันนี้พามาดูความสวยงามรอบๆก่อนสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอส่งงานกันในห้องนี้นะเพราะว่าตอนนี้ข้างนอก แดดดีมากนะครับ กับการส่งงานในห้องนอกต้องใช้เวลาในการตอนมืดๆถึงจะสวย แต่ว่าห้องนี้ก็เป็นห้องที่ ส่งงานได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว เราตรวจงานกันหลายรอบมากนะสำหรับรถคันนี้นะครับเนี่ยสวยทุกมุมเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคันนี้นะเนี่ยล้อ เงาสวยงามมากๆถ้าท่านลูกค้าได้มาเห็นกับตาลูกค้าน่าจะชอบมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับเป็น Lexus นะครับ RX 200T นะฮะเป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวกับ Lexus SUV ตัวนี้สีของเขาไม่ธรรมดานะถ้าได้มาดูนะครับเนี่ยขนาดอยู่ในห้องนะครับจะเห็นเป็นผลึกผลึกผลึกนะฮะ เวลาหลังการเคลือบแก้วเราจะมีความเงางามสวยมากๆเลยทีเดียว ในส่วนของคันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังคาก็ตามซันรูฟก็ตามทุกส่วนนะครับ เคลือบหมดเลยนะครับ ใช้เวลาในการทำอย่างคุ้มค่ามากๆครับเต็มๆเวลาเมื่อวานอบเต็มๆวันนี้อบเต็มๆแล้วก็นี่ครับก่อนที่จะมาไลฟ์สดถึงขั้นตอนนี้เราก็ตรวจงานกันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ขอบคุณเวลาขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับถ้าผม อยากจะส่องเข้าไปดูข้างล่างก็ จะดีมากแต่ว่ามันส่องไม่ได้นะฮะเดี๋ยวดูดิได้ไหมโอ้โห สะอาดอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม มองไม่เห็นแล้วอะนะ โอ้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าลูกค้าน่าจะรู้แล้วล่ะว่าคันนี้สะอาดเอี่ยมๆจริงๆเห็นไหมตรงคานปีกนกตรงนี้นะดำปีเลยเห็นไหม ตรงนี้เห็นนะสะอาดชัดเจนเลยนะครับช่วงล่างสะอาดจริงๆนะครับอย่างที่เห็นกันทุกคนนะก่อนหน้านี้นะที่เป็นไลฟ์สดนะครับการยกล้างช่วงล่างนะครับไม่ได้ล้างเพียงอย่างเดียวสำหรับโปรแกรมลูกค้าที่มาเคลือบแก้วอยู่แล้วเราก็เคลือบให้ด้วยนะครับคือทำเพิ่มเข้าไปเลยถ้าลูกค้าต้องการแต่ถ้าลูกค้าที่จะมาล้างช่วงล่างเดียวก็คือล้างช่วงล่างเดียวนะครับไม่ได้เกี่ยวกับอาการเคลือบแก้วเพราะว่าถ้าเคลือบแก้วอยู่แล้ว ลูกค้าเพิ่มที่จะล้างช่วงล่างเราทำให้นะครับแล้วก็มาในคันนี้นะครับข้างในเป็นเบาะ หนังสีแดงเรามีการฟอกเบาะทำความสะอาดให้ก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปในส่วนของแดชบอร์ดสีดำด้านทั้งหลายคันนี้คือดูแล้วใหม่ มากๆอะครับคือแต่เขาเรียกว่าอายุการใช้งานของเขาดูเหมือนจะไม่เยอะเลยนะน้อยมากนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานเบาะเบิกพวกนี้มันสะอาด สะอาดอยู่แล้วนะครับจะบอกว่าผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรมากหรอก เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างคลีนมาอยู่แล้ว สังเกตนะครับเห็นไหมสวยงามนะครับสีแดงเลือดหมู นะครับฟอกเบาะเล็กน้อยนะครับไม่ได้ฟอกเบาะด้วยสารเคมีรุนแรงนะครับแล้วก็เคลือบเข้าไปทำให้ texture ของเบาะยังคงเหมือนเดิมหลายๆคนคงคิดว่าทำไมมันทำกับไม่ทำแตกต่างกันยังไงครับ ไม่แตกต่างครับถ้าไม่ได้สัมผัสถ้าสัมผัสแล้วจะรู้ว่าที่ทำไปมีผลเห็นผลจริงๆนะครับ เนี่ยเงางามทุกจุดจริงๆนะครับเห็นไหมครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอส่งงานความสวยงามของรถ Lexus นะครับคันนี้กันแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อครับว่าวันนี้มีงานอะไรโผล่เข้ามาอีกนะฮะขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับสนใจติดต่อสอบถามจองคิวเคลือบแก้วเข้ามาได้นะครับศุกร์นี้มีคิวแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูว่ารถท่านทำโปรแกรมตัวไหนนะครับเราอาจจะสามารถทำให้ท่านได้ส่งภายในวันเสาร์ได้แต่ถ้าลูกค้ายินดีจะส่งวันเสาร์อาจจะต้องส่งวันจันทร์นะอันนี้บอกไว้ก่อนเพราะว่าเคลือบแก้วแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันเช่นกันโอเควันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะขอลาท่านผู้ชมออกไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่รุ้นอยู่นะครับคันนี้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับเลขเบอร์ดีนะครับโอเคนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ